โอ้
มาได้เลย
โอ้โห
คลิปน้องยุ้ย
และอย่างเงี้ยอ๋อนี่ไงเมลาโน
พันเบาๆ
โห
นี้ไป
ใบสีชมพูขนาดนี้โอ้โห ใบใหญ่ขนาดนี้โอ
1,000ไป้เลยแล้วมาเลือกเอาไม่ได้อันนี้สาม
<laughs> ค่ะมาพบกับ Yui momo Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูร้านต้นไม้ที่ตลาดต้นไม้สบายใจนะคะ จะไปดูราคาว่าตอนนี้ราคาหลังปีใหม่เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณเชื่อบาอาหารเสริมต้นไม้เพื่อต้นไม้ที่คุณรักด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ อันนี้ร้านดอกไม้งามแสงอนันต์เป็นร้านยอดฮิตของ ตลาดต้นไม้สบายใจครั้งที่แล้วเนาะ
จ้า
ซึ่งมีหลายๆคนพูดถึงว่าแบบราคาดีมากนะคะ อยากรู้ราคาหลังปีใหม่ค่ะพี่แอร์ มีต้นไม้อะไรราคายังไงมั่ง เอาไหลขาวเลยแล้วกัน
ไหลขาว รอบที่แล้วเราขายอยู่ เท่าไหร่นะ700-800แต่ตอนเนี้ยอยู่ที่500
ตอนนี้ราคาอยู่ที่500 บาท
มา ใช่แต่ถ้ามาจากน้องยุ้ยพี่ให้400
โอ้
มาได้เลย
โอ้โห มาจากนี้ให้ 400 ด้วยอ่ะ
นี่เบาๆไปเลยนะ มาจากน้องยุ้ยให้ในราคา400แบบ
สวยด้วยนะ
กอแบบอย่างเงี้ยแบบ เลื้อยแล้วนะไม่ธรรมดาเนี่ย
เออกลัวไม่ธรรมดานะจ๊ะบอกเลย
นี่ คิงสปอร์ตก็2ต้น300ไปเลย
อันนี้2ต้น300นะคะ
ใช่เนี่ย
ถ้ามาจากช่องนะคะ
สปอร์ตนะมาจากช่องน้องยุ้ย
โอ้หลังปีใหม่ราคาดีมาก
แล้วก็มี ช้างเหลืองช้างเหลืองต้นเล็ก5,000
ช้างเหลือง ต้นเล็ก5,000 บาทนะคะ
ต้นใหญ่ 10,000จ้ะ
ต้นใหญ่10,000อันนี้ช้างขาว
ช้างขาวต้นเล็ก20,000
ตอนนี้20,000
ใช่
ใบใหญ่แล้วนะ ช้างขาว 20,000
ใช่ ต้นใหญ่ใส่ตั้งแม่เลย
อันนี้ก็ช้างขาวเหมือนกันใช่ไหมคะ
เนี่ยช้างขาวลายดีมากใบใหม่
โอ้ลายดีมาก
แล้วก็มีอันนี้มือเสือ
มีเดียม
1,000เอมีเดียม 1,000 บาท
อันนี้ 1,000 บาทนะคะ 1 ใบ
กระถางใช่กระถางละ 1,000 บาทมีตรงนี้ด้วย
โอ้
มันจะกระจัดกระจายอยู่นะเพราะว่าพี่อ่ะขยายร้านเพิ่มมันก็เลยต้นไม้ก็วางกระเลยเกะกะ
โอ้อันนี้ใบ ใหญ่มาก อันนี้ก็1ใบ
จ้า
1,000 บาทนะคะนี่ขนาดเท่านี้
ใช่ 1,000 ทุกกระถางเลยให้ราคานี้ถ้ามาจากคลิปน้องยุ้ยนะ
ทุกกระถางเลย โอ้ อันนี้กอลีป่ะคะพี่
ใช่กอลิก้านแบน
ก้านแบน
2,000 บาท
อันนี้ 2,000 บาทนะคะ
จ้า
นี่ขนาดเท่านี้
ไทคอน
ไทคอน
ไทคอนไซส์เล็ก 2,500 ใช่จิ๋ว 2,500 พอใช่จ้ะอันนี้ก็มือเสือมกันแต่ทีใบใหญ่
ไทคอนจิ๋ว 2,500 บาท นะคะ มือเสือเหมือนกัน ก็ราคาเท่ากัน
อันนี้เป็นกอเลียสจ้ะ
อ๋อกอเลียน
กอเลียส 1,000 บาท
กอเลียน1,000
จ้ะแล้วก็อันนี้
ฟิโลใบพาย
ใบพาย
ฟิโลใบพายด่าง
ใบพายก็ 2,000
อันนี้ 2,000
จ้า
อู้ราคาดี
ไวโอลิน ใบละหมื่นฟางคอมีต้นนี้
ไวโอลิน โอ้ my god ใบละหมื่น
ต้นนี้เป็นลุ้นนะ3,000ต้นเนี้ย
อันนี้ไปลุ้นเอา
ใช่
ออกไปแล้ว 3,000 นะคะ
จ้า อันนี้ฮอน
ไม้กางเขนอะ
เทียเนียนัมใช่ใช่
กางเขน 1,500
1,500 แบ็คเบอร์2
แบ็คเบอร์ 2
จากรอบที่แล้วเรา30,000ใช่ไหม
ใช่
รอบนี้มา18,000พอคลิปน้องยุ้ยเบาๆไปเลย
โห 18,000นะจ๊ะ ราคา 18,000
แล้วก็จะมีไม้เล็กๆตะมุตะมิเดี๋ยวพี่ให้ราคาเบาๆไปไม่ต้องกลัว
ราคาพิเศษใช่ไหมไม้เล็กๆตะมุตะมิ
ใช่ เนี่ย
อ๋อ พี่เขาจะกระโดดลงมาไหม
ไม่โดนไม่โดน อันนี้จินนี่ด่างมิ้นท์นะเนี่ยต้องดูต้นนี้ถึงจะเห็นชัดอันนี้ใบละหมื่น
<laughs> มันจะไม่ทะลุลงมาใช่ไหม จินนี่ด่างมิ้น อ๋อ อันนี้ใบละหมื่นนะคะจินนี่ด่างมิ้นอันนี้คือด่างนะ
เนี่ยมีไม้มาเพิ่ม
ใบละหมื่น
ใช่ใบละหมื่น
และอย่างเงี้ย
อย่างนี้ใบละ50,000
อันนี้ใบละ50,000คือด่างสวยมากเลยนะคะ
ใช่ ใช่ด่างสวยเป็นจินนี่ด่างขาวใช่
โอ้ <laughs>
ใช่อันนี้จ้ะ
อันนี้
เมลาโน
อ๋อ นี่ไงเมลาโน
1,000 เบาๆ
1,000นะคะ เมลาโนนะคะ
เบาๆ อันนี้พาโทล่า
อันนี้พอโทล่า
200,000
200,000 บาท
ใช่อันนี้ฟูมิน
อันนี้ฟูมิน 200,000
200,000 ใช่แล้วก็มีกวักมรกตอันนี้ก็ราคาเบาๆเนี่ย
กวักมรกตราคาเบาๆ
1,500 ถึง 3,000
1,500 ถึง 3,000
จ้ะ อันนี้ไว้
ไว้
วิสาด
วิสาเท่าไหร่คะ
ต้นละ2,000จ้ะ
อันนี้ต้นละ 2,000 นะคะ
ใช่แล้วก็ไว้ Pink Princess นะให้ไม่เกิน 1,000 อ่ะมาน้องยุ้ยคลิปน้องยุ้ย
1,000
ไม่เกินราคา 1,000 มาเลือกเลย
จริงเหรอไม่เกิน 1,000 เหรอมาเลือกเลย
ถ้าความสวยน้อยลงพี่ก็ลดลงให้มีไป
โห ใบ สีชมพูขนาดนี้แล้วนะคะ
จ้าแล้วก็อันนี้
ไฟเด็ก
ไฟเด็ก20,000ไปเลย
20,000
20,000 ไปเลยด่างอย่างนี้
โอ้ my god ลายสวยๆแบบนี้นะคะ 20,000 บาทนะคะ
จ้า อันนี้ไทฟอนพูดผิดพินนาคด่าง70,000 จ้า
โอ้ย พินนาคด่าง โอ้ยลูกค้ามา 70,000 นะคะอันนี้
จ้า
ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูบาซิล3สี ซึ่งเมื่อก่อนขายในคลิปอยู่ที่
จ้า
450ป่ะ
ใช่ 450ก็ลงมา350
450 ตอนนี้เหลือ 350 บาทนะคะภูบาซิล3 สี
จ้าแต่มาจากน้องยุ้ยคิด300
โอ้
ลดไปจ้า
โห 300 ด้วย
ก็มีสุวรรณภูมินะ
สุวรรณภูมิด่างอันนี้ก็หายากอยู่
1,500 ใช่
อันนี้ 1,500 นะคะ
1,500 บาท
สุวรรณภูมิด่าง อันนี้ก็หนกลายไทย
แล้วก็กระหนกลายไทยในคลิป 2,000 ใช่ไหมตอนนี้เหลือ 1,500 แล้ว
อันนี้ 1,500
ใช่ 1,500แล้วก็มีโจบีไอ
โจบีไอเท่าไหร่คะ
กระถางละ 11,000
11,000 นะคะไม้เขียวยังคงราคาที่เดิม
ใช่ ใช่
อันนี้สตรอเบอรี่ไอซ์
สตรอเบอรี่ไอซ์กระถางละ1,000ไปเลย
โอ้โห ใบใหญ่ขนาดนี้กระถางละพัน
ใช่กระถางละ 1,000ไปเลยจ้ะ
สุดยอดมาก
แล้วก็มีบอนกระดาษด่างตอนนี้เหลือแค่2ต้นแล้วอ่ะ
มันกระดาษเหลือ2ต้น มี 2,500 กับ
เนี่ย 2,500
5,000
ใช่ 2,500 5,000แล้วก็
ด่างมิ้น
ตอนนี้มีด่างมิ้นมาต้นหนึ่งต้นนี้120,000
120,000 นะคะ
เบาๆจ้ะ
วันนี้สวยมากนะ
สวยสวยฟิโลหูช้าง
ฟิโลหูช้างเท่าไหร่คะ
6,000 บาท
อันนี้ 6,000 บาท
จ้ะแล้วก็อันนี้มิ้น ocean mint มี 2 ต้น
โอเชียนมิ้น
สองต้น50,000จ้ะต้นละ 50,000ใช่คุณนาคด่าง
50,000 พินนาคด่าง
ต้นนี้120,000เหมือนกัน
อันนี้120,000นะคะโอ้ราคา
จ้าพินนาคด่าง
ยังดีอยู่นะ แล้วก็ลายสวย
ลายสวย
นี่อันนี้สวยเคยเห็นตอนเป็นต้น
อย่าง อ่ะอันนี้ใบละ 15,000
อันนี้ใบละ15,000
มันคือสกินเดซัต
สกินเดซัส คืออันนี้ใบละ15,000นะทุกคนคือสวยมาก
อันนี้โดเมติก
โดเมส
10,000พอ
10,000
10,000ไปเลย แล้วก็ช้าง SP ต้นนี้60,000 บาท
60,000 บาทนะคะ
ใช่ ใบใหญ่มาก แล้วก็ก้านส้มมาจากน้องยุ้ยพี่ให้ต้นละพันเลยนะ
ฮะ โอ
1,000ไปเล้ยแล้วมาเลือกเอา
1,000ไปเลยนะคะอย่างนี้นะคะมาเลือกเอาเลยนะคะ
ให้ราคานี้เลย จ้าจากรอบที่แล้วก็จะขายอยู่1,500 หรือกอใหญ่เกินกว่านั้น
อ๋อ
แต่มาตอนนี้ให้1,000เลย มาเลือกได้ที่ร้าน
1,000 รวมต้นนี้ได้ไหมพี่
จ้า
อยู่ที่เดียวกันไง
เนี่ยพินนาคก็ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้35,000จ้ะ นี่เบาๆวางข้อนะ
35,000 นะคะ
ดูได้พินนาค
โอเค
ไม้มันค่อนข้างวางกระจายกระจายนิดก่อน
ก้านส้มด่างก็มี
การส้มด่างต้นนี้120,000จ้ะ4ใบนะ
ก้านส้มด่างนี้ 120,000นะคะ4ใบ
ให้ดูใบสวยมาก แล้วก็มีต้นนี้ ต้นนี้100,000 บาท
อันนี้100,000นะคะ
ใบเล็กหน่อยแต่ด่างทุกใบสวย
ด่างทุกใบ
จ้ะ
โอ
แล้วก็ไทคอน
้
ไทคอนยังคงราคาเดิมนะ 8,500
8,500 บาทนะคะ ไทคอน
แต่ถ้ามาน้องยุ้ยพี่คิด8ถ้วนพอ
โอ้8ถ้วน
หน้าร้านขาย8,500ใช่จ้ะ
ราคาดีมาก
ใช่ แล้วก็อันนี้เป็นโฮเซ่บูโน่
โฮเซบูโน่
ใบละ 1,000เดี๋ยวพี่
ใบละ 1,000 บาทนะคะ
ใช่ ใบละ 1,000
ใครยังไม่มีรีบเก็บเลยนะ
ใช่ สตรอเบอรี่เช็คแถวล่าง12,000ไปเลย แถวบน 14,000
12,000 แถวบน14,000 เลิศ
ใช่เบาๆก็
โหราคาดีมาก
อันนี้วิลเลียมไปแล้ว
วิลเลียมมีคนเอาแล้ว
ใช่ เอาไปแล้วแต่ว่ายังไม่มาเอา
ยังไม่มาเอานะคะ
จ้า แล้วก็ก้ามกุ้งก็ตามราคาถ้าเป็นกุ้งตัวใหญ่ก็5,000
ก้ามกุ้ง ถ้ากุ้งตัวใหญ่ 5,000
ใช่ ถ้าตัวเท่านี้ก็ใบละ3,000
ถ้าใบเท่านี้ก็คือใบละ 3,000 นะคะ
ใช่ ขายเป็นใบ
เอาโบ
เอาโบใบละ3,000เช่นกัน
เอาโบอันนี้คือใบละ 3,000 หมดเลยก็คือ
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่ดูราคาให้อีกทีตอนแบบรว
นับกระถางเอาว่าแต่ละกระถางมีใบเท่าไหร่แล้วก็คูณ
มราคาใช่
3,000 ไปนะคะ
ใช่ใช่
อันนี้ภูระเบิด
ก็ คูระเบิด1,500จ้ะ
ภูระเบิดกระถางละ 1,500 นะคะ
ใช่
มิ้วมิ้วมิ้ว
มิวรอบที่แล้วอะไร1,500ใช่ไหม รอบนี้สองกระถางไปเลยอ้าว1,500
ฮะ
เอาไปสองต้น
สองกระถาง 1,500 นะคะ ลายแบบอย่างนี้เลยต้นละ 800
ใช่ต้นละ 800 ไปเลย ใช่สองกระถางพี่ให้ 1,500เลย
ใบใหญ่มากนะทุกคน
ใช่ สวยลายสวยๆนะมาเลือกได้เลย
นี่ ลายสวยๆมาเลือกได้เลย
แล้วก็ด่างเหลืองก็มีวางข้อแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนไม้มันยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ก็มีนิดๆหน่อยๆใบละ500
ด่างเหลืองนี่เท่าไหร่พี่ เฮ้ย
จริง
ใบละ500แล้ว
ใช่ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้ามาจากโรงเรียนพี่ให้800ไป
โอ้ my god อันนี้ 800 2ใบ
สองใบ คิด800พอ
โอ้ my god
เบอร์กิน300 350
เบอร์กิน 350นะคะ มอน
อันนี้ยังคงราคาเดิมนะ 5,000แต่ใบเพิ่มขึ้น เพราะว่าอันนี้ไม้
5,000
มีไอ้นี่ ได้ราคานี้
อันนี้ก็คืออัลโบ 5,000 นะคะ
ใช่อัลโบ 5,000 2ใบ
2ใบถ้ามอนเหลือง
แล้วก็ มอนเหลืองก็11,000
11,000 หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะ
รอบที่แล้ว 12,000 ลงมา11,000ลงหมดเลย
ปีกนกด่าง
ปีกนกมี 1,000 ถึง 1,500 แล้วก็
ราคา 1,000 ถึง 1,500 บาท
อันเนี้ย3,700ที่เป็นบินบินแล้วนะ
อันนี้ 3,700 ถ้าบินแล้ว
บินบินเนี่ย บินแบบเนี้ยบินบิน
อันนี้คือบินแล้วอย่างเงี้ย 3,000
บินแบบ 7-8ใบเงี้ย ก็สาม
โอ้อันนี้ half เลยนะ
ใช่ ใส่ half ห้ามพลาด
ด่าง half ห้ามพลาดเลยอันนี้ tricolor
อ่า ใส่ color ใบละ2,000ไปเลยจ้ะ
อันนี้ใบละ 2,000 นะทุกคนคือให้ดูลาย
ใช่ใช่
ใกล้ๆก่อนนะคะใบละ 2,000
มันเป็นไม้คัดมาจากสวนน่ะ มองดูมันก็เลยจะมีแต่แบ้บลายดีๆ
โอ
ไอ้ที่ไม่ดีก็อยู่ที่สวนเยอะนะ
ใบละ 2,000 นะทุกคนใครที่แบบว่าบอกว่าเอื้อมไม่ถึงนะคะตอนนี้เอื้อมถึงได้แล้วนะแล้วก็
ใช่เบาๆใช่
EP Marble
อีพี marble ใบละ1,000ไปเลย
ใบละ 1,000
คลิปน้องยุ้ยเท่านั้นนะ
โอ้คลิปเราเท่านั้นนะ
ต้องบอกว่ามาจากน้องยุ้ย ออมเพชรต้นนี้5,000จ้ะ
ออมเพชรต้นนี้ 5,000 บาทใครที่ยังไม่มีออมเพชรนะคะมาซื้อได้เลย
จ้ามาได้ตะมุตะมิ
โอ
แล้วก็มีจินนี่ด่างมิ้นใบละ50,000
้ จินนี่ด่างมินใบละ 50,000
เนี่ยวางข้อเป็นไม้วางข้อ
โอ
เนี่ย้มาช้าใบเพิ่มก็เพิ่มไปอีกเลยต้องรีบมาอย่างเดียวเท่านั้น
<laughs> ใบเพิ่มก็เพิ่มอีกนะจ๊ะ
ใช่ แล้วก็อันนี้มีมาต้นเดียวใครยังไม่มี ไอ้ White Night Marble นะ แล้วลาย
White Knight Marble ลายกาแล็กซี่
ใช่กระจายกระจายแบบนี้เลยอ่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่คะพี่
สวยมาก10,000เดียว
10,000 เดียวนะคะพี่แอร์ขาย10,000 เดียว
10,000 ถ้วนใช่
โอ
ก็มี
้
White Night
White Knight อันนี้
White Night 2,000 White Pink ก็1,500เหมือนเดิม
2,000 1,500เหมือนเดิม
แต่ว่าลดได้ถ้ามาจากน้องยุ้ย
ลดได้ถ้ามาจากยุ้ยนะคะโอเค
ตามนี้ เชีย
นี่ก็จะประมาณนี้นะคะก็
เดี๋ยวรอขยายร้านแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ดีกว่า
ประมาณนี้
แล้วเดี๋ยวพี่จัดเต็มให้
เดี๋ยว พี่แอร์จะขยายร้านเป็น2ฝั่งนี่ก็คือมีช่างทำอยู่นะคะแล้วก็เรียวมากเลยนะคะเดี๋ยวขยายร้าน2ฝั่งแล้วจะมาอัปเดตร้านพี่แอร์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับใครที่สนใจก็มาตลาดต้นไม้สบายใจเบอร์ติดต่อเบอร์พี่แอร์ขออีกรอบนึงค่ะ
ใช่ จ้า 0955174254 ใช่
0955174294 นะคะ
Facebook สวนริมคลองไผ่หยกนะ
สวนริมคลองไผ่หยกนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า สวัสดีจ้า
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตราคาต้นไม้นะคะไม้ด่างหลังปีใหม่นะคะเป็นปี 2022 ร้านพี่แอร์นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะราคาไม้ด่างที่นี่นะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะมีโปรโมชั่นราคาพิเศษที่พี่แอร์มอบให้ในคลิปด้วยนะคะก็บอกว่ามาจากคลิปยุ้ยนั่นเองนะคะก็จะได้ราคาพิเศษเลยนะคะอย่างก้านส้มเนี่ยก็เหลือ 1,000 เองนะคะก็ถ้าใครสนใจก็รีบมาอุดหนุนมาซื้อพี่แอร์กันนะคะก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณเชอร์บ้าอาหารเสริมต้นไม้เพื่อต้นไม้ที่คุณรักด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ